ว้าววันนี้ป๋าวันขับตัวโคมัสึสามร้อยขึ้นเทรลเลอร์นะดูกันนะครับ
ดูให้ดีนะ
ดูให้ดีนะจะตกเทรลเลอร์หรือเปล่า
มันขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้เลย
<laughs> ใหญ่มากเคยขับตัวเล็ก
ไม่เทเลอร์เรามันจะเล็กฝาหรือเปล่าไม่รู้เลย
เออ ใหญ่จริง ดูอ่ะดูมุงกี้ โคมัสึสามร้อยนะฮะ พี ซี สามร้อยเดี๋ยวป๋าวันขับขึ้นเทรลเลอร์นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยไอ้ดอ
มันสูงมากเลยว่ะ
ใหญ่รถใหญ่อะคันมาเริ่มเลย อ้าวติดไปไหน งามละ ติดเป็นเปล่า
เฮ้ยทำไมสตาร์ทไม่ติดวะ
เอาตัวสับ control ขึ้นยัง
ฮะ อ๋อมันต้องขึ้นก่อนเหรอ ใช่ไหม
เปล่าอะเมื่อกี้ยังติดอยู่เลย เมื่อกี้ยังติดอยู่เลย โอ้พี่ใหญ่เราตื่นแล้วนะฮะ เสียงนี่กระหึ่มเลย คือคัมมิน หกสูบ กี่แรงม้าไม่รู้นะฮะ โอ้ ใหญ่โตโอ้ ไปโอ้ ใหญ่จริง เดี๋ยวไปดู ป๋าวันขึ้นเทรลเลอร์กันนะครับ เฮ้ย หมุนมาทำไม เพื่อ
เดินมันนิ่ม
ฮะ นิ่มอ่ะ รถใหญ่นิ่มไหม เฮ้ย มีวัดแท็กด้วยเหรอ <laughs> วัดแท็กด้วยเหรอ ขึ้นได้อยู่แล้ว
โอ้ อันนี้สามเมตรที่
สบาย
สามเมตรที่นะ
ทีเนี้ยขึ้นบันไดขึ้นบันไดรอดแล้วเปล่าบันไดอ่ะ
สามเมตรที่ลอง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 ดึงสองแบบ
บันไดอะขึ้นได้ป่ะบันไดอะ
เป็นแบบแบบนี้นี่ โอ้ได้
ข้อโซ่
ได้ครับ
มันจะล่วงเปล่ามันล่วงเหรอ
ในในในเดี๋ยวดึงดึงไปอีกหน่อยครับ
ต้องลองเทียบดูอะ
อ่ะ ข้อโซ่เดี๋ยวนะ <laughs> เท่ากันกับคันนู้นเลย
โซ่มันอยู่ที่ไม้เลยอ่ะ
ข้อโซ่แต่ไม้
แต่ไม้มันหักหัว
ไปแล้วพี่ใหญ่จะขึ้นเทรลเลอร์แล้วนะฮะ แต่ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่ากว้างมาก โอ้ โอ้ยฝาข้างฝาข้างจะหลุดแล้วน่ะ เอารถกระบะออกเลยรถกระบะเกะกะป่ะ โอ้ได้ไหมเนี่ย ดู
มินจัดเลยอ่ะ โอ้ยมันจะขึ้นไงวะเนี่ย
โอ้ ถ้าไม่มีบันไดอะขึ้นได้
เออก็มันอยู่นี่ ข้อโซ่อะ
โอ้โห
ฮะ อะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ยข้างหินเลยดิ
อู้ กว้างจัด ขึ้นได้เหรอ เอารถกระบะติดอีกแล้ว เดี๋ยว ทำอะไรวะ เอา ทำอะไร
ไม่น่าไปว่ะ
ติดอะไร <laughs>
เอาไว้ก่อนครับ
ไมโครเนี่ยเกี้ยวเว้ยเกี้ยวตูดอ่ะ
เดี๋ยวมันแมคโครมันจะได้ค้ำทางนี้ไหมเนี่ย
ไม่ไมโครเกี้ยวตูดอ่ะตูดเล็กอ่ะ
เดี๋ยวผมเอาคันนู้นมาเกี่ยวไว้เลย
อ๋อคำหิน
งูเตี้ยๆเองแต่ตรงนี้มันยุบ
<laughs> สวยชิบหายเลย <laughs>
แล้วเราถอยได้ไง
โอ้ยมันล้นออกมามันแตะแค่ใบแท็กหน่อยเดียวเองอะ
ที่คอเนี่ยโซ่เนี่ยโซ่มือเนี่ย โซ่ตก
คอโซ่
คอโซ่มันตก
โอ้
ตกว่าผมว่า
หรืออะไร
นะ
โอ้ พอกันเลย แต่ถ้าไม่มีบันไดอะได้
ไม่ได้แล้ว
เออไม่ไม่ได้จะได้
ไม่มีบันไดพอดีเลย
แล้วก็โซ่มันอยู่นี่เด็กข้อมันอ่ะ
แต่ ไม่ใช่ใบมันก็ติดอยู่กับพวกนี้อยู่เนี่ย
ใบก็ติดหน่อยเดียวเอง
ไม่รอดหรอมั้ง
รอดแล้ว ไม่กล้าเอาไปด้วย
ไปล่วงตับกันถนน
เออ ไม่กล้าไม่กล้าเอาไปด้วย
ขึ้นไม่ได้แล้วครับใหญ่จัดกว้าง
เริ่มเล็กกว่า
จะเริ่มเล็กกว่า จะเริ่มทุกได้สบายแหละ แต่ว่า ฐานเนี่ยทำมาแคบ ไม่ได้ทำมาเผื่อรถใหญ่